ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสองนะครับของร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านมี รถไถมานำเสนอนะครับ ซึ่ง คลิปนี้จะนำเสนอหนึ่งรายการเป็นรุ่น New Holland นะครับเป็นยี่ห้อ New Holland ครับรุ่น TC 38R นะครับรถเก็บงานสวยแล้วครับ เล่มทะเบียนปี 54 นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นแถมส่งนะครับ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ 269,000 บาทครับ 269,000 บาท เครื่อง เดิมไม่เคยแกะนะครับ สภาพสวยนะครับ เก็บงานให้แล้วนะครับ เก็บสีเพิ่มเติมมาพร้อมใบดันเหลือเต็มครับ เก็บสีใหม่ทั้งคันให้สวยเลย นะครับยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นยางใหม่เลยนะครับ เครื่องไม่เคยแกะเครื่องเดิมๆเลยนะครับ New Holland TC 38R 38 แรง เดี๋ยวเบาะเดี๋ยวใส่ให้นะครับ เบาะตัวนี้เดี๋ยวใส่ให้นะครับ ยางหน้าใหม่ยางหลังดอกสูงครับยางเดิมแต่ดอกสูงนะครับ เต็มๆเลย นะครับ ระบบไฟ เช็คเรียบร้อยนะครับ สีเก็บใหม่สวยนะครับ เช็ครั่วซึม นะครับทำสี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ไปพร้อมใช้งานได้เลย นะครับ New Holland 38 แรง ซึ่งรุ่นนี้ ลูกค้าก็หากันเยอะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่เดี๋ยวเปิดดู ตัวเลขนิดหนึ่ง3,000 กว่าชั่วโมงครับผม นะครับ ชั่วโมง 3,000 กว่าชั่วโมงรถปี 54 นะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับแต่เก็บสีให้สวยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับรถไถ มือสองสภาพดีเอาไปไว้ใช้งานนะครับ New Holland ตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังครับเป็นรถตระกูลแกร่งและก็คล่องตัว นะครับเกียร์เป็นเกียร์ shuttle นะครับ ระบบเกียร์ shuttle นะครับเกียร์คล่องตัวนะครับใต้พวงมาลัยตัวนี้เกียร์ shuttle นะครับ ทั้งหมดจะเป็น มีเกียร์ low เกียร์ high เกียร์กลางนะครับ3เกียร์ตรงนี้4เกียร์นะครับทั้งหมดก็จะเป็น 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังครับ New Holland นะครับ ความคล่องตัวก็จะเยอะครับเกียร์ New Holland นะครับสภาพสวยครับคันนี้นะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ราคานี้ใบดันกับผานพรวน นะครับ และก็แถมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกครับ ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ เช็คเรียบร้อยไปใช้งานได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ New Holland นะครับตระกูลสีน้ำเงินนะครับก็ถือว่าขายดีอีก ยี่ห้อหนึ่งครับ New Holland นะครับลูกค้าที่เอาไปใช้งานก็จะติดใจเรื่องของความทนทานนะครับ ความคล่องตัว นะครับท่านใดมองหา New Holland ก็ติดต่อมาได้ครับสำหรับคันนี้ 38 แรง New Holland นะครับ 269,000 บาท 269,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นแถมส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 2911 0892832911 นะครับร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่นะครับตั้งอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์หนองกี่นะครับเยื้องๆเทศบาลติดถนนใหญ่เส้น 24 นะครับใกล้ๆปั๊มพีทีตรงนี้นะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะ เยี่ยมชมนะครับหรือจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่เก่ามือใหม่นะครับก็จะมีหางตัดหญ้าผานขุดมันผานพรวนโรตารี่นะครับของใหม่ไว้คอยบริการหรือจะเป็นรถไถรุ่น L รุ่น M หลายๆรายการนะครับแวะมาเลือกชมดูนะครับ สำหรับร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่ก็ฝากคลิปนี้ไว้นิวฮอลแลนด์ไว้หนึ่งรายการสำหรับคลิปนี้นะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ